สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม นี่ผักที่เราเก็บมาหลายวันแล้ว กินยังไม่หมด ปุ้ยก็จะมานั่งตัดดอกมันออกค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่แมลงน่ะ มันสิมากับดอกนี่แหละค่ะพี่น้อง แต่ก็เหมือนมันไม่มีนะ มันก็คงจะมีเป็นบางดอก นั่งตัดแบบนี้นะคะ เหลือนิดเดียว แล้วเดี๋ยวจะเอาไปล้าง แช่ตู้เย็นไว้ ต้มมาม่าคราวเดียวก็หมดแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวจะพงจะผัดนะคะ อู้ ปีนี้ดีใจนะคะ ที่แบบปลูกคะน้าได้กินนานมากเลยปีเนี้ย ปกติปลูกไม่ได้สวยขนาดนี้นะคะ วันนี้จะทำไปเล่าไปเรื่อง งานก็คือเงิน บ่เฮ็ดงานมันก็บ่มีเงินนี่แหละนะคะ แล้วก็ตัวเงินนี่แหละนะคะ มันก็จะมีปัญหาอีกเหมือนกัน ถ้าเราเป็นคนที่จะต้องจ่ายทุกค่าในเมืองไทยนะคะ เราจะนิ่งเฉยอยู่ไม่ได้ เราจะต้องหารายได้พิเศษ หารายได้เพิ่มเพื่อที่เราจะเอาไปซัพพอร์ตอยู่ทางบ้านเมืองไทยนะคะ เพื่อไม่ให้มันกระทบนะคะ กับชีวิตคู่ของเรา ปุ้ยว่าในหลายหลายคนนะคะ ที่มาอยู่ต่างประเทศนะคะ มันก็ต้องมีบ้างแหละนะคะ เรื่องปัญหาการซัพพอร์ตกับคนทางบ้านเนี่ยนะคะ มันบั่นทอนชีวิตคู่ มันทำให้ชีวิตคู่มีปัญหานะคะ เพราะอย่าลืมว่าต่างประเทศนะคะ เรากินเราใช้นะคะ มันก็ต้องใช้เงินเหมือนกัน ค่าครองชีพก็สูง จะไม่ให้จ่ายแต่ที่เมืองไทย เมืองไทยอะนะคะ หัวหน้าครอบครัว ก็อาจจะมีปัญหากันได้นะคะ เพราะว่าคนหาเงินเนาะ ขนาดเราเป็นคนหา เรายังไม่อยากให้ใครมาช่วยใช้เลย คิดดู เราก็อยากเอาไว้ใช้เองใช่ไหมล่ะ จะทำอะไรก็ได้ ทางบ้านถ้านานๆทีซัพพอร์ตช่วยเหลือ มันก็ไม่เป็นไร แต่ไอ้ที่แบบว่าต้องมาช่วยทุกค่าทุกเดือนทุกอาทิตย์ในหลากหลายค่านู่นนี่นั่นนี่อะ มันก็จะมีปัญหาอยู่แล้ว ที่ปุ้ยทำงานนู่นนี่นั่นเนี่ย หารายได้เพิ่มนี่ไม่ใช่อะไรหรอก เพราะเรารู้อยู่แล้วทางบ้านเราเป็นแบบไหน และเรารู้อยู่แล้วว่าทุกค่าคือเราจะต้องจ่าย แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่หน้าที่เราที่เราจะต้องมานั่งจ่ายด้วยนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกแหละ ก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยได้ ถ้าใครติดตามปุ้ยก็จะรู้อยู่แล้วแหละ จริงๆแล้วก็คือแบบสามีก็คือ support ทุกค่าอยู่แล้วแหละค่ะ ทางบ้านด้วยอะไรด้วย แต่การที่แบบว่าช่วยมาตลอดตลอดทุกๆเดือน จากเดือนเป็นปีปีหลายๆปีเข้า มันก็จะมีปัญหากันอยู่แล้วล่ะค่ะ คือทางบ้านก็ตั้งตัวกันไม่ได้ แล้วมันไม่ใช่เป็นแต่ครอบครัวปุ้ยหรอก หลายครอบครัวมันก็เป็นเหมือนกันนะคะ หลายครอบครัวนะคะอาจจะเป็นเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าใครไม่ติด ไม่เหลือญาติที่เมืองไทยแล้ว อันนี้ก็จะสบายตัวไปเนาะ เราก็ไม่ได้เหมารวมเด้อพี่น้อง อันนี้เว้าสู่กันฟัง แล้วก็เว้าอ้างอิงส่วนใหญ่ก็คือของปุ้ยนี่แหละ ปุ้ยรู้อยู่แล้วว่าปุ้ยต้องจ่ายค่าอะไรบ้างในแต่ละเดือน และมีแจ็คพอตอีกโน่นนี่นั่นอะไรบ้างไง ปุ้ยก็เลยแบบอยู่เฉยๆไม่ได้ อะไรที่แบบเราพอทำได้นะคะ ที่จะสร้างรายได้ได้เราก็ทำ ก็อย่างที่บอกที่หายไปไม่ได้ลงคลิปต่อเนื่องเพราะอะไร เพราะว่าก็เหนื่อยงานนี่แหละ ในกับทางบ้านด้วยนู่นนี่นั่นด้วยนะคะ ก็เลยไม่อยากจะทำอะไร อย่างตอนนี้ก็เริ่มกลับมาทำคลิปนะคะ จริงๆแล้ว FC อ่ะทักทายปุ้ยอยู่หลังบ้านในคลิปเก่าๆตลอดแล้วแหละ แล้วคือก็มันก็เป็นแรงกระตุ้นอีกอย่างหนึ่ง <laughs> ที่จะทำให้เราแบบต้องตื่นมาทำอะไรให้ FC ดูนะคะ มาทำคลิปโน่นนี่นั่นนะคะ เมาท์มอยโน่นนี่นั่น ให้ได้เห็นกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่พักหนึ่งอ่ะ ช่วงที่ผ่านมาหลายปีอ่ะ ที่ไปดูคนแก่เนี่ย ว่ามันเหนื่อยจริง ใช้แรงไง เยอะ คำว่าใช้แรงเยอะคืออะไร ก็เหมือนกับ เราต้องพยุงเขาใช่ไหม จับเขายกขึ้น แต่งตรงแต่งตัว พาลงมาข้างล่าง เพราะบ้านเขาไม่ได้มีที่นอนอยู่ชั้นล่างนะคะ นั่นแหละ มันแทบจะไม่มีเวลาเลย เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานแค่ตรงนั้นไง เพราะว่าเราก็ทำงานทำความสะอาด หลายที่นะ จะในบ้านในอะไรเงี้ย มันก็เหนื่อยแล้วพี่น้องเอ๋ย หลับสบาย หลับสบายเลย ยามแล้วเวียกนี่ เอาจริงๆ มันก็บ่อยากลุกเฮ็ดหยังแล้วพี่น้อง อย่างตอนนี้พอไม่ได้ทำตรงนั้น แล้วก็บวกกับไม่ได้รับสอนมวยเด็ก ก็ทำให้มีเวลา ก็เลยได้มาอัดคลิปนั่นแหละ แล้วก็มีพักหนึ่งแหละไปเล่นต่อๆ นะคะ อันนั้นไปหารายได้พิเศษ หารายได้พิเศษให้น้องสาวนะคะ จักไปหาแนวใดรู้นะคะ เจ้าของนี่ก็ซื้อคือกัน <laughs> ซื้อของขวัญคือกันนะพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกแหม แต่ที่แรกตั้งใจว่าสิออกไปซื้อของแหละ เลยบ่ไปเลยแหละ ฝนตกขี้คร้าน ตอนแรกก็อยากไปเบิ่งอันผักอยู่ เพราะว่าที่เฮาแยกต้นกล้าไว้ พวกกะหล่ำอะ ไม่รู้ว่ามันฟื้นคืนชีพหรือยัง พอเราตัดนะคะนี่ อันนั้นเก็บมาได้เต็มตะกร้าเลย แต่ว่าเหลือแค่นี้ เพราะว่าลวกกินน้ำพริกไง แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็น เก็บไว้แบบนี้แหละค่ะพี่น้อง ให้มันเหี่ยวๆ หน่อยๆ จังซี้แหละ แต่ถ้าใครจะล้างน้ำแล้วก็เอากระดาษเช็ดชู่ห่อ มันก็จะทำให้ผักสดนะคะ อยู่ได้เป็นอาทิตย์ ไปสวนเรื่อยๆ เก็บมาเรื่อยๆ ในตู้เย็นก็ยังเหลืออยู่ดอกค่ะ ผักคะน้า แต่ว่าถ้าเราเอามาผัดทีนึงก็หมดแล้ว เพราะเวลาดูมันเยอะๆ พอมันโดนความเย็นน่ะนะ แม่ปุ๋ยจะเอาไปแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ ล้างเอาไปแช่ตู้เย็นดีกว่า จะได้ล้างพวกแมลงแมลง แช่น้ำไว้แล้วค่ะท่านผู้ชม ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนนะคะ การใช้ชีวิตกันได้ค่ะ เราจะได้มีเรื่องพูดนะเนาะ คนเรามันก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปนั่นแหละ การดำเนินการ การใช้ชีวิต กิจวัตรประจำวันมันก็มีความแตกต่างกันนะคะ แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ความชอบของแต่ละคนเนาะ อยากใช้ชีวิตสไตล์ไหน เนี่ย ทุกวันเนี่ย การใช้ชีวิตของปุ้ยนี่ อยู่แต่กับอันสวนแหละ เพราะว่าถ้าเมื่อก่อนเราอยู่เมืองไทยอะ แน่นอนแหละ ชีวิตประจำวันของเรามันก็จะมีแต่ความเร่งรีบ การแข่งขัน นั่นก็คือการทำงานเนาะ รถติด <laughs> ต้องตื่นแต่เช้านะคะ คนก็หลาย รถก็ติด มีแต่ความเร่งรีบ แต่พอมาอยู่นี่คือเราใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาตินะคะ มันก็จะชิลๆอยู่ หลังจากที่แบบว่าเราทำงานนู่นนี่นั่นเสร็จนะคะ มันก็จะมีเวลาว่างอยู่ ถ้าเราขยันมันก็ทำได้หลากหลายแหละ เดี๋ยวนี้นะคะ การทำงานน่ะ มันก็ไม่จำเป็นต้องออกไปนอกบ้านเสมอไปนะคะ การเป็นแม่บ้านก็สร้างอาชีพได้ตามความชอบเลย ตามความถนัด เพราะว่าเดี๋ยวนี้งานออนไลน์ค่ะ <laughs> ถ้าอยากได้เงินในอากาศนะคะ ก็ต้องขยันแล้วพี่น้อง ก็ต้องทำงานนะคะ มันก็เป็นงานในอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน นั่นก็คือการทำคลิป การทำคอนเทนต์ออกมา ไม่ว่าจะเอาไปลงในแบบฟอร์มใดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ เฟซบุ๊ก ต่อๆ แล้วแต่ว่าสิสร้างตัวตนแบบใดนะคะ มันสร้างอาชีพได้หมดแหละ สร้างรายได้ได้ ต่อยอดได้นะคะ เผื่อใครอยากจะเป็นไลฟ์โค้ช ขายของขายของ ทำผลิตภัณฑ์อะไรออกมาอย่างเงี้ย มันเฮ็ดได้แล้วแนว หากใครสนใจก็ลองไปศึกษา ก็ไปเฮ็ดเบิ่งค่ะพี่น้อง ถ้าจะอยากได้เงินในอากาศเนี่ยก็คือแบบว่า ถ้าเริ่มต้นมันก็ต้องขยันอดทนกว่ามันจะผ่านกฎโน่นนี่นั่น นี่ขนาดปุ้ย <laughs> เฮ็ดยูทูบนี่ ขนาดแต่ผ่านกฎโน่นนี่นั่น ถ้าปุ้ยบ่ขยัน บ่ลงคลิป บ่เฮ็ดอิหยัง วิวมันบ่ขึ้น มันก็บ่เกิดรายได้ ขาดความขยัน บ่มาลงคลิปจั่งซี้ มี FC อยู่แล้ว FC ก็นะคะ บ่เห็นเฮาคือเก่าค่ะ <laughs> เพราะว่าถ้าเฮาบ่มีคลิปลงนะคะ ถ้าเฮาบ่ขยันลงคลิปลงซุมื้อซุมื้อนะ มันก็บ่เกิดรายได้ เฮาห่างหายไปโดนหลายปีนะคะ มาเฮ็ดตอนนี้ใหม่นี่ มันก็เหมือนนับหนึ่งใหม่นั่นล่ะ โอเคนะคะ วันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปหาทำความสะอาดบ้าน ซักพงซักผ้าก่อนแหละ ดูทรงแล้ววันนี้ไม่ได้ออกนอกบ้าน ฝนมันยังตกอยู่เลย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ